ตอนนี้นะคะเราก็อยู่จังหวัดยะลากำลังเดินทางไปสู่จังหวัดนราธิวาสเพื่อไปพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ถึงพิพิธภัณฑ์จังหวัดนราธิวาสแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในของพิพิธภัณฑ์กันเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ ก็จะมีทั้งแจกันนกแล้วก็สารตะกร้าต่างๆตั้งโชว์ไว้นะคะ ก่อนจะเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ด้านในนะคะ ก็ต้องไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละชั้นนะคะว่าแต่ละชั้นแต่ละห้องเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ เข้ามาห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องดูหนังสำหรับสรุปว่าภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ
หลังจากห้องถัดไปก็จะเป็นป่าจำลองนะคะ ให้คนได้มาสัมผัส สำหรับนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจจะมาพิพิธภัณฑ์ก็จะมีวิทยากรมาคอยอธิบายให้เราด้วยนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโปมีพื้นที่ครอบคลุมในท้องที่ 9 ตำบล ลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนสภาพป่าอุดมสมบูรณ์ และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด และมีจุดเด่นที่สำคัญก็คือน้ำตกไอซือดอ น้ำตกยากาบองอ ลองกองลังสาดดูกูพืชวงเดียวกันแต่จะมีรสชาติที่แตกต่างกัน ซึ่งลองกองแต่ละชนิดจะมีรสชาติที่เปรี้ยวและหวานปะปนกันไป ถิ่นกำเนิดลองกองจะอยู่ในพื้นที่ป่าในเขตบ้านซีโป เป็นถิ่นแรกของเมืองไทยที่พบต้นลองกอง เทือกเขาสุไหงปาดีมีความสูง 1,800 ฟุต เป็นเทือกเขาสูงสุดในจังหวัดนราธิวาส มีไอน้ำเกาะทำให้เกิดความชุ่มชื้น และเป็นแหล่งน้ำมีลำธารไหล3สาย
ช้างเนี่ย ก็สำหรับประวัติความเป็นมาของช้างเชือกนี้นะคะ ก็คือต้องบอกว่ามันยาวพอประมาณอยู่ แต่ว่าจะย่อๆให้มันสั้นๆ แต่ว่าย่อมันก็ยังคงยาวเหมือนเดิมโอเค ก็ประมาณปลายปีพุทธศักราช 2519 นะคะ ช้างเชือกนี้ค่ะ เป็นช้างป่านะคะที่ลงมากินพืชสวนแล้วก็ขโมยพืชสวนของชาวบ้านในละแวกนี้นะคะ โดยมันมากัน2ตัวก็คือเชือกนึงเนี่ยก็คือเชือกแม่แล้วก็อีกเชือกเนี่ยก็คือเชือกลูกนะคะ ที่ลงมาขโมยกินพืชสวนของชาวบ้านนะคะ จนอยู่วันหนึ่งเนี่ย นายมายิมามุนะคะ เป็นชาวบ้านที่อาศัยที่เทือกเขาพือซานะคะ เขาเนี่ยได้มีการขับไล่ลูกช้างออกไปนะคะ ปรากฏว่าลูกช้างเนี่ย แม่ช้างหนีเข้าป่าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหลือก็แค่เชือกลูกนะคะ ที่ว่าไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปนะคะ นายมายิก็เลยนำลูกช้างเชือกนี้ค่ะ ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่ากึจิ ซึ่งหมายถึงตัวเล็กนั่นเองค่ะ ค่ะ พอเลี้ยงไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าลูกช้างเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือจากแต่ก่อนเนี่ยก็คือมีพฤติกรรมที่ร่าเริงซุกซนใครมาเล่นด้วยก็จะเล่นด้วยนะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยลูกช้างเกิดมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปก็คือไม่สบายเหมือนจะไม่สบายนะคะ ด้วยความที่นายมายีเนี่ยเป็นคนที่รักลูกช้างเชือกนี้มากนะคะ ก็ทำยังไงก็ยังไม่หายนะคะ ก็ระหว่างที่ให้ข้าวกับให้ยากับลูกช้างนะคะ ก็ได้เป็นภาษามาลายูว่ามาแกล่านอบูวิราจอ ซึ่งมีความหมายว่ากินเสียเถิดนะลูกจีแล้วเราจะนำไปถวายในหลวง หลังจากที่ลูกจีเนี่ยได้ยินประโยคที่ไม่ได้ตั้งใจของนายมายีเนี่ยลูกจีก็กลับมามีพฤติกรรมดั้งเดิมก็กลับมาเล่นมาวิ่งเล่นซุกซนเหมือนเดิมเลยนะคะ พอเลี้ยงไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยนายมายีก็เลยมอบลูกช้างให้กับทางสภ.ระแงะนะคะ ทางสภ.ระแงะเนี่ย รับไปเลี้ยงก็เลยเปลี่ยนชื่อให้จากกะจิเป็นจิตราค่ะ หลังจากนั้นภายหลังต่อมานะคะ ท่านผู้ว่าเนี่ยท่านก็ได้ลงมาดูนะคะว่าลูกช้างเชือกนี้เนี่ยมันพิเศษกว่าลูกช้างเชือกอื่นยังไงนะคะ ปรากฏว่าช้างเชือกนี้นะคะที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยอยู่ในตระกูลพรหมพงศ์จำพวกอาทิตย์ชื่อว่าอัญชันนะคะ ถามว่าอ้าว แล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยทำไมลูกช้างถึงมีผิวที่สีดำไม่ได้ผิวเผือก แต่จะบอกว่าช้างเผือกบางชนิดหรือบางตระกูลเนี่ยมีลักษณะที่ตรงตามตำราโคชลักษณ์ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
เรือกอและจำลองนะคะ ก็ทำมาจากไม้ท้อน แล้วก็นำมาเพิ่มลวดลายนะคะ ส่วนราคาก็ ขึ้นอยู่กับลวดลายนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องดูหนังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเพิ่มเติมที่ได้ถ่ายไว้ในพิพิธภัณฑ์กันเลยนะคะ ก็เป็นแจกันที่ ใส่รูปภาพใส่ชีวิตประจำวันของชาวบ้านนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการจำลองภายใต้น้ำทะเลนะคะ อย่างปะการังอะไรแบบนี้ก็จะจำลองให้ดูกัน ก่อนออกนะคะก็จะเซ็นชื่อให้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ